ซื้อลำไยเอาไปฝากยาย ยายอยากหลายยายสั่งไปฝาก ลำไยหาซื้อบ่ยาก กินสมอยากคักๆ เด้อยาย ลำไยกองอยู่จุ่มกึ่ม ยายกินจนลืมว่าสิฮ้อนไหน แนมเบิ่งกองเปลือกลำไย ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย แนมเบิ่งกองเปลือกลำไย ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
คึดฮอดหลาน โทรถามเบิ่งมัน โทรเบิ่ง ปีใหม่นี่มันสิได้กลับมาบ่ ถามเบิ่ง
เพลงครับ
รอนะครับ
เพลงครับ มา
ฮัลโหล ฮัลโหล ลูกหลาน
หลานชาย
สิมา
สิมา สิเอาซื้อลำไยที่เจ้าของมักมานะครับผม ยายเป็นคนมักลำไยนะครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้ ผมจะถ่ายไกลก่อน มุมไกลก่อน แล้วก็ผมจะมาเก็บแคบที่
เอาว่าบ่พร้อม เอามุมไกลก่อนนะ
เอามุมไกลก่อน เอามุมไกลก่อน เดี๋ยวเปิดอันนี้ไปนำนะครับ เอาเสียงไว้แถวๆ ไกลๆ ก็ได้ครับ ขอพื้นที่นี้นะครับเด้อ โอ้ แฟนคลับหลายเนาะครับเนาะ ขออนุญาตพื้นที่นิดหน่อยครับผม
ได้อยู่ดอก ได้อยู่นำคนละวิวอยู่เนี่ย 100 วิวฮอดอยู่ดอก ได้หา
ลูกหลาน ครับยาย ปีใหม่เป็นตาได้กลับเมือยามบ้านเฮาบ่น้อ
บ่เป็นตาได้กลับดอกครับยาย
เอ้า แล้วสิกลับมาตอนใดล่ะหล่า
ออกพรรษาพุ้นล่ะเด้อยายเด้อ
เออ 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 มื้อสิมา อย่าลืมซื้อหมากลำไยมาฝากยายแหน่เด้อ ถ้าบ่ซื้อมา ยายสิให้พระลงโทษอย่างหนักเลย
วันที่ 31 เนาะ ในห้างครับ 31 เนาะ ครับ เออ ปักหมุดไปเลยพี่น้อง
31 นะครับ
ครับ ขอแค่ 1 วัน 130 วิวพอ เออ มาเร็ว
ว่างเลยกับเขา
ว่างเลย ว่างเลย เขาว่างเลย
ไปใส่มา
พี่เอกแล้วนั่งอยู่หม่องเก่าเนาะ พี่เอกนั่งอยู่หม่องเก่าเนาะ แม่นๆ ครับผม ยายพอแล้วมานั่งอยู่หม่องเก่า โทรศัพท์อยู่ไหน
พ่อแหลม พ่อแหลมนั่งอยู่นี่ นั่งอยู่นี่ ตำหมากก็เคี่ยวหมากไปนั่น เคี่ยวหมากไปนั่นครับผม
นั่งหมากครับ
อันนี้เคี่ยวนี่ครับ
เป็นลิ้นไส้เลย
พ่อขยับมาอีกเลยนะ เพราะว่าเขาเตรียมพร้อมสิ เขาเตรียมพร้อมสิเต้นนะ เตรียมพร้อมสิเต้น ตึ้ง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  ลูกหลานเนี่ย ปีใหม่เป็นตาได้เมือบ้านเฮาบ่เนาะ
เป็นจั่งใดลูกหลาน ปีใหม่เป็นตาได้เมือบ้านเฮาบ่ล่ะ แม่คิดฮอด
ตาม
มันอยู่ว่าตามปากเขานี่ยากอยู่ดิ ตามนี้นะครับ แต่ว่าก็ได้ตามได้นะ เอ้า ไอ้พี่เรานี่มุกไก่เอาแล้ว บ่ได้ซ้อมมัน ให้ว่าจัง
ปีใหม่เป็นตาได้กลับเมือยามบ้านเฮาบ่น้อ
เฮาบ่น้อ
บ่เป็นตาได้กลับดอกครับยาย
เอ้า แล้วสิกลับมาตอนใดล่ะหล่า
ออกพรรษาพุ้นล่ะเด้อยายเด้อ
ตามเสียงผู้เฒ่า
เออ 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 มื้อสิมา อย่าลืมซื้อหมากลำไยมาฝากยายแหน่เด้อ ถ้าบ่ซื้อมา ยายสิให้พระลงโทษอย่างหนักเลย
ทำท่าเคี้ยวหมากนะครับ มีหมาก
ไอ้ตาเจ้าดีกว่าเนี่ย
อาจารย์ ตอนขึ้นอินโทรเร็วๆ ดิ ก่อนลุกขึ้นเลย ทั้งผัวทั้งเมีย ลุกขึ้นเต้นฟ้อนกันเลย ลูกตัวหน้า นี่นะครับ ให้ฟัง เนี่ย ลองไหม
ฮัลโหล ลูกหลา
ครับยาย
ปีใหม่เป็นตาได้กลับเมือยามบ้านเฮาบ่น้อ
บ่เป็นตาได้กลับดอกครับยาย
เอ้า แล้วสิกลับมาตอนใดล่ะหล่า
ออกพรรษาพุ้นล่ะเด้อยายเด้อ
เออ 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 มื้อสิมา อย่าลืมซื้อหมากลำไยมาฝากยายแหน่เด้อ ถ้าบ่ซื้อมา ยายสิให้พระลงโทษอย่างหนักเลย
เอาเลยครับ เอา